สวัสดีครับ ช่องอชิ แฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็อชิไปไหนครับ อชิไปส่งของนะครับ ตอนนี้ Order เห็ดนะครับผม Order เห็ดของเรา ก็ตามนี้นะครับผม วันที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้คือวันที่ 2 แล้ว ก็ขอบคุณนะครับ FC ลุงพลป้าแตนนะครับ FC ย่าอาชินะครับผม ที่สนับสนุนนะครับ การขายเห็ดของชาวบ้านกกอกนะครับผม ก็การขายของออนไลน์ ที่ประสบผลสำเร็จมาตลอดนะครับ เกือบ 1 ปีแล้วตอนนี้ที่ช่องย่านะครับ ก็พาขายแล้วก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีกี่กล่องนะ ชีก็ครึกครื้นนะครับ เออ มันจะแตกลูก มันจะแตก อย่าขึ้นนั่ง อย่าเอาเข่าทับ นั่งได้แต่ห้ามเอาเข่าขึ้น ลังจะแตก ลังโฟมมันจะแตกครับ ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นลังโฟมนะครับผม ลังโฟมแช่แข็งไปเลยนะครับผม คือจากมีการ เราสอบถามจากลูกค้ามาแล้ว บางทีก็กล่องเปื่อยบ้างอะไรบ้าง ก็ยุ่ยบ้าง ก็เลยเปลี่ยนเป็นลังโฟมเพื่อรักษาคุณภาพของสินค้าของเรานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับผม ถ้าไม่มีสองคนนี้แล้วก็ร้านย่าก็คงจะไม่ได้เกิดตั้งแต่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงแล้วนะครับ แกก็คล้ายๆว่าทำเหมือนชุมชนนะครับ ตลาดชุมชน ว่าใครมีอะไรก็เอามาขายนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียค่าเช่า ไม่ได้เสียค่าเช่านะครับ แกไม่เก็บค่าเช่านะครับ ป้าแตน ลุงพลป้าแตน ตรงที่ตอนยังไม่มีลานพญานาคนะครับ แล้วก็มีการขายของตรงนั้น เป็นป่าข้างทางครับผม ก็ ครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตจบลงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ